มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะในคืนวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมา พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี มาดูเกมของคู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน โดยประตูในครึ่งแรกเกิดขึ้นเพียงประตูเดียวนะครับ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของไมเคิลเบิร์นในนาทีที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่ง เอเวอร์ตัน ศูนย์ จากนั้นก็กลับมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลัง ก็ไม่มีทีมไหนทำประตูเพิ่มได้นะครับ จบเกมท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยในคืนวันจันทร์ที่ หก ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนัดมันเดย์ไนท์ก็มีคู่ที่ลงทำการแข่งขัน สเปอร์ที่เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันคู่นี้เพียงคู่เดียวนะครับ จากผลการแข่งขันเราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดทุกทีมก็ลงแข่ง สามสิบสาม นัดกันครบแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งลิเวอร์พูลมี แปดสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้มี หกสิบหก คะแนน อันดับที่สามเลสเตอร์ซิตี้มี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่เชลซีมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ห้าแมนยูไนเต็ดมี ห้าสิบห้า คะแนน อันดับที่หกวูฟแฮมป์ตันมี ห้าสิบสอง คะแนน อันดับที่เจ็ดอาร์เซนอลมี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่เก้าท็อตแนมฮอตสเปอร์มี สี่สิบแปด คะแนน เท่ากับอันดับที่เก้าอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ลูกผลต่างประตูของสเปอร์ยังดีกว่านะครับ อันดับที่สิบเบอร์ลี่มี สี่สิบหก คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่สิบเอ็ด เอเวอร์ตันมี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบสอง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อันดับที่สิบสาม เซาท์แฮมป์ตัน ต่างก็มี สี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน แต่ต่างกันที่ลูกผลต่างประตู อันดับที่สิบสี่ คริสตัลพาเลซมี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบห้า ไบรตัน มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สิบหก เวสต์แฮมยูไนเต็ด มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด วัตฟอร์ด มี ยี่สิบแปด คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่สิบแปด แอสตันวิลล่า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่สิบเก้า อย่างบอร์นมัธ อันดับที่ ยี่สิบ อันดับสุดท้าย นอริชซิตี้ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับก็ยังคงเดิมนะครับ อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ตามมาด้วยอันดับที่สอง ปีแอร์เอเมริก โอบาบายองจากอาร์เซนอล สิบเก้า ประตู อันดับที่สาม แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตันยิงไป สิบแปด ประตู อันดับที่สี่ โมฮัมเหม็ดซาลาจากลิเวอร์พูลยิงไปที่ สิบเจ็ด ประตู ส่วนอันดับที่ห้าร่วมมีสองคนนะครับ กุนอาเกโรจากแมนซิตี้ และซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลต่างก็ยิงคนละ สิบหก ประตูเท่ากันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในนัด Monday Night หรือคืนวันจันทร์ที่ หก ที่ผ่านมานะครับ ส่วนในนัดถัดไปจะเป็นนัดกลางสัปดาห์ แล้วก็จะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ เราจะติดตามโปรแกรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ